สวัสดีค่ะ สวัสดี ทุกท่าน ผู้ชมทุกท่านที่เข้ามาชมในคลิปนี้นะคะ วันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แต่จะนำในเรื่องของศาสตร์ไพ่นาคราชมาในการทำนายอ่านจิตอ่านใจของผู้ชมเท่านั้นเองนะคะ ก็ง่ายๆเลยไพ่นาคราชชุดนี้นะคะ หลายคนอาจจะรู้จักกันดีหรือคุ้นหน้าคุ้นตาหรือเคยเห็นกันมาละ แต่หลายคนอาจจะยังไม่เคยพบเจอนะคะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันก่อน คลิปนี้จะเป็นคลิปสั้นๆนะคะ ทดลองนะคะ ตั้งจิตดีๆนะคะ ทำจิตนิ่งๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณจะเป็นยังไงนะคะ เราจะมีไพ่ทั้งหมดสามกองนะคะ ให้คุณเลือกนะคะ กอง A นะคะ กอง B และกอง C นะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าคุณเลือกอะไร อย่าโกหกตัวเองนะคะ เอาละค่ะ ตั้งจิตดีๆนะ อธิษฐาน แล้วเดี๋ยวเรามาดูกัน เราจะมาเปิดไพ่ทีละหนึ่งกอง คุณเลือกอะไร เก็บเอาไว้ในใจค่ะ คุณเท่านั้นที่รู้ ตัวเรานั้นที่รู้ว่าเราเลือกอะไรนะคะ หากคุณเลือกหมายเลขหนึ่ง เขาบอกว่าช่วงนี้นะคะ ดวงของคุณนะคะ เป็นดวงของนาคบัลลังก์ ไพ่ทำนายว่านาคบัลลังก์เนี่ยไปเกี่ยวข้องกับการค้าที่ค่อนข้าง พบเจอจะได้พบเจอลูกค้ามากขึ้นนะคะ ได้โอกาสดีๆนะ ในการติดต่อค้าขายนะคะ ในการเจรจานะคะ กับชาวต่างชาติลูกค้ามากมายนะคะ ได้เดินทางในเรื่องของการงานมากขึ้นบ่อยขึ้น คุณมีเกณฑ์จะได้รับตำแหน่งหรือได้รับงานจากเจ้านาย เจ้านายได้รับการให้การเอ็นดูสม่ำเสมอนะคะ ได้พบปะผู้คนนะ ได้ตำแหน่งใหญ่โตเดินทางค่อนข้างบ่อยสำหรับท่านที่เลือกหมายเลขหนึ่ง การเงินของคุณมีเกณฑ์ได้ยานพาหนะใหม่นะคะ ได้เกณฑ์ได้โชคได้ลาภ การเงินบอกเลยว่าขึ้นชื่อว่าขยับนะคะ ก็ไปในทางที่ดีขึ้นด้วย เรื่องของความรักนะคะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขหนึ่งเขาบอกว่าช่วงนี้คนมีคู่นะคะ ความรักสดใสดีนะคะ แฮปปี้ดี เอาอกเอาใจคู่ของคุณให้มากขึ้นหน่อยนะคะ คนรักมีอะไรจะเซอร์ไพรส์คุณด้วยนะ ความรักหวานชื่นดี แต่ถ้าคุณยังโสดอยู่นะคะ ไพ่บอกอีกด้วยว่าคุณจะเจอคนถูกใจจากงาน คุณเดินทางไปทำงานแล้วคุณมีเกณฑ์ได้เจอคนถูกใจ มีเกณฑ์ได้สานความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้มากขึ้นต่อไปในวันข้างหน้าด้วยนะคะ ระมัดระวังเรื่องสุขภาพ เรื่องของอาการเจ็บปวดทั้งหลายนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอนะ บอกเลยว่า คนที่ได้เลือกหมายเลขหนึ่ง ดวงคุณกำลังจะพบเจอสิ่งดีๆนะคะ ก้าวไปสู่ข้างหน้า ในเร็ววัน หมายเลขสองหรือไพ่ B นะคะ คนที่เลือก B ตั้งแต่แรกนะคะ คนที่เลือก B ตั้งแต่แรก เขาบอกว่า ไพ่บอกว่า สิ่งที่คุณคิดอะไรเอาไว้ในช่วงนี้นะคะกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น หมายเลข B จ๋าใจเย็นๆ คุณจะได้คนเข้ามาช่วยเหลือนะคะ ในเรื่องของงานนะ อะไรที่ทำอยู่ตอนนี้มีเกณฑ์โยกย้ายขยับขยายนะคะ หรือจะได้เริ่มงานใหม่ หรือจะได้ทำอะไรใหม่ๆ ที่ใหม่ๆ แปลกใหม่นะ รวมไปถึงการเงินของคุณก็จะดีขึ้นด้วยเช่นกัน มีเงินเข้ามาหมุนเวียนเห็นไหมคะ นาคเรินทาราหมุนเวียนเป็น infinity กันเลยทีเดียวนะจ๊ะ เขาบอกได้เลยว่าความ เป็นอยู่สะดวกสบายขึ้น จับจ่ายใช้สอยได้ดีขึ้นนะคะ รวมไปถึงเรื่องของความรัก ช่วงนี้นะ คนที่มีคู่อยู่แล้ว มีเกณฑ์อาจจะต้องวิตกกังวลในเรื่องของคู่ทำให้เราไม่สบายใจ กังวลใจ ปวดหัวนะคะ เรื่องของคู่ครอง ความเห็นต่างมุมมอง แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้น คนที่ยังโสดอยู่ คุณมีเกณฑ์นะคะ ในเรื่องของคนรู้ใจ หรือมีคนเข้ามาสานความสัมพันธ์ แต่คุณเองอะ กลับที่จะรู้สึกมีความอินดี้ หรือยังรักโลกส่วนตัวของคุณอยู่นะคะ เข้ามาพบพูดคุยมีความสนุกสนานต่อกัน แต่แล้วก็ แยกย้ายกันไปนะคะ เพราะตัวคุณเองตอนนี้อารมณ์อยู่ในช่วงของความเพลิดเพลิน หาความสุขให้ตัวเอง แล้วในทั้งนี้ทั้งนั้นเรื่องสุขภาพก็ให้ระวังหน่อยนะคะ อารมณ์แปรปรวนขึ้นขึ้นลงลง ควบคุมตัวเองให้ได้หน่อย อาจจะมีปัญหากับคนรอบข้างได้ง่ายขึ้น เพราะอารมณ์ของตัวคุณเองนะจ๊ะ ในเรื่องของคนที่เกิดเลือกหมายเลขสองหรือ B นั่นเอง ส่วนกองสุดท้ายคือหมายเลขสามหรือ C โอ้โห ท่านใดที่เลือก C เอาไว้นะคะ ท่านใดที่เลือก C เอาไว้ เปลี่ยนไม่ได้นะ เรารู้อยู่แล้วแก่ใจว่าเราเลือกอะไร เขาบอกเลยว่าช่วงนี้คุณมีเกณฑ์เจอเรื่อง ถูกใส่ร้ายป้ายสี นะคะ หรือถูกกลั่นแกล้ง เอกสารอะไรก็แล้วแต่ตรวจสอบให้รอบคอบ อย่าให้มีข้อผิดพลาดนะคะ บ่งบอกถึงเรื่องของการลาออกจากงานด้วย ช่วงนี้คุณอดทนหน่อย คุณกำลังตกที่นั่งลำบากนะคะ รอเวลาเท่านั้นเอง การเงินของคุณ ให้ระวังนิดหนึ่ง เหมือนจะมีการเข้ามาช่วยเหลือ ค่ะคุณกำลังเดือดร้อนนะคะอาจจะมีการเข้ามาช่วยเหลือของผู้ไม่ ประสงค์ดีนะเพราะอะไร เขาเข้ามาช่วยแต่เขาต้องการผลตอบแทน ว่านั้นเถอะนะคะ เงินที่ได้มานะคะ ที่ได้มาช่วงนี้อาจจะไม่ได้มาจากเงินที่สุจริตนะไม่ได้มาจาก การทำมาหากินที่สุจริตเท่าไหร่นะคะ ทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ เพราะฉะนั้นระวังนิดหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องเงินการถูกหลอกใช้ด้วยนะคะ ต่อมาเรื่องของความรักคนที่มีคู่อยู่แล้วช่วงนี้อาจจะต้องเจอปัญหานะในเรื่องของมือที่สามเข้ามาสร้างปัญหาให้เราได้ เพราะฉะนั้นนะคะ มือที่สามเบอร์เลขสามหมายเลขเอ่อ ใบที่สามนะคะหรือกองสีนี้นะให้ระมัดระวังเรื่องของการลุ่มหลงมัวเมานะคะหัวเขาหลงเขาหัวปักหัวปั๊มนะคะ เรื่องของความรัก แต่ในทั้งนี้ทั้งนั้นคนโสดให้ระวังด้วยระวังเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับคนที่มีคู่นะคะ สุขภาพกรดไหลย้อนอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆกระเพาะอาหารระมัดระวังให้มากเลยนะสำหรับคนที่เลือกหมายเลขสาม อ่ะโอเควันนี้นะเรามาแค่ทดลองเป็นคลิปแรกนะคลิปแรก อี พี แรก ทดลองในเรื่องของไพ่นาคราชถ้าใครได้อ่านแล้วดูแล้วเลือกแล้วถูกใจชอบใจฝากกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันด้วยนะสำหรับช่องนี้แพรวมณีมีอะไรจะบอกนะจ๊ะ ฝากคลิปเล็กๆนะคะวันนี้ไว้ด้วยนะในอ้อมอกอ้อมใจเดี๋ยวจะมีหัวข้อใหม่ๆไอเทมใหม่ๆมีอะไรใหม่ๆที่เกี่ยวกับไพ่นาคราชพญานาคนะคะที่อยู่บนความเชื่อความศรัทธาของชาวไทยแล้วอยู่ในเรื่องของโหราศาสตร์เข้ามาแนะนำกันในคลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปวันนี้สวัสดีค่ะ